สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ โดยใช้แบบฝึกหัด รายวิชาภาษาไทยเล่มนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะทำก็คือหน้าที่ห้า หน้าที่ห้านะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์ สามัญเอกโทตรีจัตวา เป็นเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์เนี่ยจะมีสี่รูป ห้าเสียง รูปคืออะไร รูปคือเอกโทตรีจัตวาค่ะ ที่เราเขียนกันไม่เอกไม่โทนี่แหละค่ะ ส่วนเสียงนะคะ เสียงจะเป็นเสียงสามัญนะคะ ก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดอยู่เลยนะ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา ก็จะเป็นห้าเสียงใช่ไหมคะ ทีนี้ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราผันถูกหรือผันผิด เราก็จะต้องเรียนเรื่องอันนี้มาก่อนค่ะ อักษรสูงกลางต่ำหรือว่าไตรยางศ์ของเรานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดู ย้อนความให้นิดนึงค่ะ การแบ่งพยัญชนะออกเป็นสามหมู่ที่เรียกว่าไตรยางศ์เนี่ยนะคะ ก็จะมีอักษรสูงกลางและก็ต่ำใช่ไหมคะ อักษรสูงก็ไข่ขวดฉิ่งถุงฐาน ผีปากสารฤาษีเสือหิวใช่ไหม อักษรสูงมาเมื่อกี้อักษรสูงอักษรกลาง ไก่อะไรคะ จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ส่วนอักษรต่ำเนี่ยแยกออกเป็นสองประเภทก็คือเป็นต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ ถ้าต่ำอย่างเดียวรวมกันเนี่ยจะได้ยี่สิบสี่ตัวนะคะ ถ้าต่ำเดี่ยวก็จะเป็นสิบต่ำคู่สิบสี่ อ่านี่เดี๋ยวขอเสียบเมาส์ปากกานิดหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้แล้วไตรยางศ์มีความสำคัญอย่างไรนะคะ มีความสำคัญคือในการผันวรรณยุกต์เนี่ย อักษรสูงจะผันได้แค่สามเสียง อักษรต่ำผันได้แค่สามเสียง แต่อักษรกลางผันได้ห้าเสียง อันนี้คือต้องเป็นคำเป็นเท่านั้นนะ โอ้โห คำเป็นคืออะไรคะครูวาย คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาว เช่น สระอี สระอู สระไอ นะคะ อัมไอไอเอาเนี่ย มันจะเหมือนมีตัวสะกดอยู่ด้วยนะคะ จึงจัดว่าเป็นคำเป็นถ้าผสมเข้าไปแล้วนะคะ สระเอ อย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าสระเสียงยาว ส่วนสระเสียงสั้นเช่น สระอิ สระอุใช่ไหมสระอิสระอุนะคะสระเอะสระแอะแบบนี้เรียกสระเสียงสั้นคงไม่มีสระอี ใช่ไหมคะเออใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็คือคำเป็นแล้วคำตายล่ะคะคำตายคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะแล้วก็อยู่ในมาตราตัวสะกดที่เป็นกบฏค่ะ กบดเลยค่ะ กกกบกดค่ะ นะคะกับมันเป็นกบฏไงมันเลยต้องตายนะคะเสียงตายเพราะว่ามันออกเสียงสั้นนะคะไม่สามารถลากยาวได้แต่เสียงยาวเนี่ยเออคำเป็นเนี่ยมีชีวิตอยู่ยืนยาวนะคะ ยืนยาวเลย จะผสมด้วยมาตราตัวสะกดนายแม่กอกาค่ะ แม่ กลค่ะ แม่กลมค่ะ แม่เกยค่ะแม่เกิลค่ะและแม่กงค่ะที่ครูวายสอนตลอดว่าให้ท่องว่ากบฏนมยวงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ไปจำเข้ามาแหละนะนักเรียนก็จำไปใช้ต่อไปในอนาคตได้ อ่ะการผันวรรณยุกต์อักษรสูงผันได้สามเสียงโดยรูปสามัญเสียงจะเป็นเสียงจัตวา นะคะส่วน รูปเอกเป็นเสียงเอกรูปโทเป็นเสียงโทนะคะรูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทรูปสามัญเสียงจัตวานะคะอันนี้คืออักษรสูงเช่นตัวอย่างยกมาขา ขา ค่าเห็นไหมคะขาเสียงอะไรคะจัตวารูปสามัญเพราะขออาขาไม่มีไม้อะไรเลยนะคะแต่เป็นเสียงสามัญแต่เอ้ยไม่ใช่เสียงสามัญรูปสามัญแต่เป็นเสียงจัตวานะคะส่วนรูปเอกไม่เอกขาไม้โทค่าตัวค่านี้แลนะคะ รูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทค่ะผาผาผ้าอักษรสูงมีอะไรอีก มี ฝอฝา ใช่ไหมฝาฝ่าฝ้าหอหีบหอหีบหาหาห้านะเลขห้าเห็นไหมคะหาหาห้าฝนตกหาใหญ่อย่างนี้นะคะ อะไรอีกอะชอชิง ฉี ฉีชี่ได้ไหมเออมีตัวอะไรอีกคะสอเสือ สอเสือสี สี่แล้วก็ซี่นะคะอ่าอันนี้คือการผันวรรณยุกต์อักษรสูงรูปสามัญเสียง วานะจ๊ะรูปสามัญเสียงรูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทค่ะ ไปต่อค่ะ มาดูอักษรกลางค่ะ พักสมองเบาๆ อักษรกลาง กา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 คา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 เอ้ยไม่ใช่ขอไข่ พูดผิดต้องเป็นอะไรคะปาป่าป้าป้าป๋าอ่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะ กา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 ห้าเสียงเป๊ะเลยนะคะ อันนี้คือนะคะ สามัญเอกโทตรีจัตวาได้เลย เหมือนที่เราเรียนตั้งแต่ปหนึ่งเลยนะคะ ตั้งแต่อนุบาลมั้ง ผันวรรณยุกต์นะคะ ครูก็น่าจะสอนอักษรกลางมาแล้วนะคะ อักษรกลางมีเก้าตัวนะคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง มีดอชดาตอปันตักดอเด็กตอเต่านะคะ ที่ออกเสียงเหมือนเหมือนกันนะ อยู่ในอักษรกลาง สถาบันอื่นอาจจะสอนให้ท่องจำแตกต่างจากนี้ก็ได้นะคะ ไม่ยาก เรามาดูการผันอักษรต่ำกันดีกว่า ต่ำเนี่ยผันได้สามเสียงเหมือนกัน สามัญโทตรี แต่เมื่อกี้สูง เอกโทจัตวาใช่ไหม ถ้าเอาต่ำกับสูงมารวมกันเนี่ย ได้ห้าได้หกได้ห้าพอดี ได้ห้าเสียงพอดีเลย ได้ห้าเสียงพอดีนะคะ เรามาดู แล้วอักษรต่ำแตกต่างจากอักษรสูงยังไงคะ คุณครูวายคนสวย แน่นอนค่ะ แตกต่างมากนะคะ เพราะรูปเอกจะเป็นเสียงโท รูปโทจะเป็นเสียงตรีในส่วนของอักษรต่ำเห็นไหมคะ ถ้ารูปสามัญก็เสียงสามัญเลย แต่ในขณะที่อักษรสูงรูปสามัญเสียงจะเป็นจัตตวาใช่ไหม เสียงจัตตวาขออาขา แต่อยู่เสียงจัตตวา อันนี้คอควาย คออาคา เสียงต่ำเห็นไหมคะ ขอสูง คอต่ำ หอสูง หอต่ำนะคะ คออาคา คาเอกค่า รูปเอกเสียงโท คาไม่โทขารูปโทเสียงตรี มาม่าม้า อ่ะ มีอะไรอีก อักษรต่ำ งาง่างา ฮา ฮอนฮุก ฮาห้าฮา มีอะไรอีกคะ ฟอฟัน ฟอฟัน ฟา ฟ้า ฟ้า เห็นไหมคะ ไม่เหมือนอักษรสูงนะ อักษรสูง สูงแล้วก็ไล่ลงมา ขา ขา ค่า แต่อักษรต่ำไล่ขึ้นไปค่ะ คา ค่า ขา ถ้าอักษรสูงเสียงสอ อักษรต่ำก็จะเป็นเสียงซอ ใช่ไหม สอ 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 นะ เหมือน เหมือนไก่ไก่เลยนะ สอ สอ ถ้าสอ สออาสา เสียงอยู่บนใช่ไหมคะ เสียงสูงสา สา ซาลงมาล่างแล้วแต่ถ้าซอโซ่สระอาเสียงสามัญซา รูปเอกเสียงโทซา รูปโทเสียงตีซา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 สาสาซานะคะ พอทั้งสองเอ่อวรรณยุกต์ใหม่ทั้งอักษรสูงและอักษรต่ำมันมาผันรวมกันมันจะผันได้ห้าเสียงจะมีตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันพอดีนะคะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าสูงกับต่ำเนี่ยมันอยู่คู่กันนะคะ ก็จะผันได้เป็นซาสาซาซาสา คาขาค่าค้าขาแบบนี้นะคะจะผันได้ครบห้าเสียงพอดีเลยถ้าเอาสูงบวกต่ำนะ ส่วนอักษรกลางฉันเป็นเอก เอ่อฉันแบบอยู่ในเอกภพฉันอยู่คนเดียวได้ฉันผ่านครบห้าเสียงเลยนะคะอันนี้คือการผันคำเป็นนะคะ อ่ะแถมให้นี่ไงคำเป็นผสมด้วยสระเสียงยออยู่ในแม่กอเกอนะคะ ส่วนสระเสียงสั้นที่ผสมจะผสมแค่ m r i l เท่านั้นเพราะอะไรทำไม m i i l เป็นเสียงสั้นถึงเป็นคำเป็นคะเพราะเวลาที่เราสะกดเราสามารถเขียนได้ว่าออะมออัมก็คือมีมีตัวสะกดเห็นไหมคะกลกลมกงเกยเกยนมยวงนั่นเองนะคะ เวลา m i i l เนี่ยมันสะกดมันเขียนเนี่ยออะยอไอเห็นไหมมียอยักษ์เหมือนมียอยักษ์เหมือนมีมาตราตัวสะกดอยู่ใน สระนั้นๆด้วยนะคะ ไปต่อ นี่คำตราย <laughs> ไม่มีรอเรือนะ คำตายผสมด้วยสระเสียงสั้นแอะตายนะคะ คำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กบฏกบดเห็นไหมคะกกบกด แล้วเอ่ออยู่ในเป็นเสียงสั้นอยู่ในแม่กกกบกดนะคะเช่นกะทิกะทะนะ เพราะดูแค่แอะตายนะสั้นนะคะตาย หมดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดของ เรา พูดมากไปหน่อยนะคะขอแห้งกันเลยทีเดียว เมาค้างอีกแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวเส้นเมาส์ปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าได้เรื่องแหละ กดผิด โอเค คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมเสียงวรรณยุกต์ที่ผันได้ตามคำที่ครูกำหนดให้ กอไก่เป็นอักษร กลางผันครบห้าเสียงใส่เลยค่ะ กอ อก กอเอก ใส่ได้เลยก กอไม้โท ก กอไม้ตีกอกอไม้จัตตวา กอ กอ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 คำต่อไป คำต่อไปคำว่าโอ โอเป็นอักษร โอ่งกลางนะคะโอก็กลางก็ออโอโอ โอไม้เอกโอ โอไม้โทโอ อืม โอไม้ตีโอ โอไม้จัตตวา โอ นะ โอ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 ตอคำต่อมาตอ ตอเต่าก็อยู่ในอักษรกลางอีกแล้วก็ผ่านครบห้าเสียงไปเลยค่ะ ตออ ตอ ตอไม้เอก ต่อ ตอไม้โท ตอ ตอไม้ตีตอ นะตอไม้จัตตวา ต่อ ตอต่อต่อตอต่อนะ อ่ะต่อมาขามขามไม่ไม่ห้าคำแล้วนะขามเพราะขามเป็นขอ ขออยู่อักษร สูงนะคะขออขอเสียงเป็นรูปสามัญเสียงจัตตวารูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโท ก็จะเป็นขอขอข้อนะ ไม่เอาดีครับ
หาตลับช้อน
ฮะ
หากระปุกช้อนที่วันนั้นเรากินแล้วไม่ได้เอาไปไว้ห้องตุ๊กตา
ฮือฮือ
ทั้งอันเลย หาไม่เจอ
เอาไม่ใช่นะของกุติ อ่ะต่อนะคะมออีมี มอมาเป็นอักษรต่ำโมลีโลกต่ำเดี่ยวด้วยต่ำเดี่ยวรูปสามัญเสียงก็สามัญค่ะ มี มีมีใช่ไหมรูปเอกเสียงโท รูปโทเสียง ตรี มีมี่มีอ่านี่คืออักษรต่ำนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นช่องว่างๆไหม อันเนี้ยช่องว่างๆนะคะ ก็คือถ้า ถ้า เสียงของอักษรสูงกับต่ำมันคู่กันมันจะผันครบห้าเสียงพอดีเห็นไหมคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> อ่ะต่อมางาม งูใหญ่อักษรต่ำแน่นอน เหมือนมีเลยก็จะเป็นงาม ไม้เอกงาม งามงามงามเอาเขียนผิด เขียนผิดลบก่อน งามอ้าวลืมใส่ปากกา งามค่ะ รูปเอกค่ะ เสียงโทนะจ๊ะ เสียงคุณโทเขา งาม เสียงตรีนะคะ เออไม่โท ไม่โท ลูกไม่โท รูปโทเสียงตี รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตี งามงามงาม ทอทหาร ทออาทา ทาเป็นเสียงต่ำ ฮะ เป็นอักษรต่ำคู่ เพราะมี อยู่อักษรสูงคืออะไรคะ ถอ ถออยู่สูง ทอก็เลยอยู่ต่ำ ต่ำคู่ เพราะมีคู่อยู่อักษรสูงนะจ๊ะ อ่า ทออาทา ทาไม่เอก ท่า นะ เป็นเสียงโท ทาไม่โท ท้า ท้าต่อยมันเลยนะคะ ท้า ท้าในที่นี้เป็นเสียงตรี อ่ะ ดี ดี ไก่จิกเด็กตาย เด็ก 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 ดอ เด็ก อักษรกลาง ผันครบห้าเสียงเลยจ้า ชิวชิวดออีดี ดีไม่เอก ดี ดีไม่โท ดี ดีไม่ตี ดี ดีไม่จัตตวา ดี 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 อ่ะ โล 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 บอกอยู่แล้ว เสียงต่ำ ลอโอ โล นะจ๊ะ รูปเอกเสียงโท รูปโทเสียงตีอย่าลืม โล รูปเอกเสียงโทนะ โล รูปโทเสียงตรีนะจ๊ะ จาม จามฮัเชยเชยไม่ใช่ จามอยู่อักษรไก่จิกเด็กตายจิกจิกจอจานเนี่ย จอจานนะคะ จอจานอยู่อักษรกลางค่ะที่รัก จามใส่ไปเลยค่ะ จออามอ จามฮัเชยไม่ใช่ จามไม่เอก จาม จามไม่โท จาม จามไม่ตี จาม จามไม่จัตตาวา จาม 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 แล้วนะคะวันนี้ง่ายมากนะคะ ผันเสียงวรรณยุกต์เรียนตั้งแต่ป หนึ่ง อนุบาลก็เรียนนะคะ อนุบาลสาม ปสองเนี่ยครูอาก็สอนไปแล้วนะปสี่ก็ต้องทำได้แน่นอนนะคะ ไปปห้าเดี๋ยวก็เจอผันอีกนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่านักเรียนเนี่ยจะจำไตรยางศ์ได้ไหม สูงกลางต่ำแม่นหรือเปล่า ถ้าแม่นก็ทำได้ไม่ยาก อักษรสูง รูปสามัญเสียงจัตวา รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท มีแปลกอยู่ตัวเดียวคือเสียงจัตวาที่เป็นรูปสามัญ ส่วนอักษรต่ำ เสียงสามัญรูปสามัญตรงกันเป๊ะเลยเหมือนอักษรกลาง แต่รูปเอกไปเป็นเสียงโท รูปโทไปเป็นเสียงตรี ง่ายมาก ถ้าจำได้ก็ง่ายมาก ถ้าจำไม่ได้ก็ยากแบบนั้นแหละนะคะ แต่การเรียนซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ ยังไงครูเชื่อว่าสักวันต้องจำได้นะคะ เอาไปทำอะไรอะครู เพื่อเราจะได้ใช้เสียงภาษาไทยให้ถูกต้อง เขียนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่คำว่าใช่เนี่ยก็ใส่ไม้โท มันก็เป็นใช้เนาะใช่ไหมใช่ใช่ใช่ใช้ใช้โอ้ใช่ไม้โทพอดีเลย แต่มันเป็นรูปเอกจ้ะ รูปเอกเสียงโท เห็นไหม เออ เนี่ยต้องใช้ให้ถูกต้องนะจ๊ะ ถ้าใช้เนี่ยก็จะต้องเป็นไม้ไม้โท แต่มันเป็นเสียงตรีนะ ใช่ใช่ใช่ใช้เห็นไหมคะ เห็นไหม ถ้าเรานะคะผันถูกเราก็จะใช้ถูกนะคะ นี่คือประโยชน์ของมันทริคภาษาไทยเล็กๆเบาๆ อ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปอัพลง YouTube แล้วส่งคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ให้นักเรียนที่ไม่เข้ามาออนไลน์กับครูเลย น้อยใจ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ